หลังจากที่เราหายไข้แล้วเราก็พาเพื่อนๆไปยกสะดุ้งอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยกขึ้นมาบาทแรกครั้งแรกก็หมานเลยค่ะ รีบลงไปตักเอาเลยนะคะ พอไปตักมาดูใกล้ๆแล้วเป็นปลากุ่มค่ะ เราก็ทำการตักขึ้นมาแล้วก็คือเอาปลากุ่มเก็บไว้ก่อนนะคะ รวบรวมไว้ค่ะ แล้วเราก็ทำการเอาสะดุ้งลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะรอเวลาแล้วก็ยกอีกรอบค่ะ เวลาผ่านไปเราก็ยกขึ้นมาอีกครั้งนะคะ พอยกแล้วก็เห็นปลามันกระโดดออกก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็เลยเอ่อเข้าไปดูสะดุ้งใกล้ๆก็ปรากฏว่าสะดุ้งของเรามีรูรั่วค่ะ เราก็เลยโทรตามนะคะ พระเอกของเราให้มาซ่อมสะดุ้งนะคะ ในระหว่างที่รอค่ะ ก็ดูเพื่อนๆหรือว่าดูเอ่อคนอื่นที่เขายกอยู่ก่อนแล้วนะคะ ดูบรรยากาศในการยกไปเรื่อยๆค่ะ ในระหว่างที่รอเนาะว่าเขาจะได้ปลาหรือเปล่า เราก็ลุ้นไปกับแต่ละท่านนะคะที่ยกเนาะ พอรอไปสักพักไม่นานค่ะ ก็คือพระเอกของเราก็มาแล้วนะคะ มาถึงก็เอ่อนั่งเรือสังกะสีลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ลงไปแล้วค่ะ เราก็จะอยู่ข้างบนนะคะ ให้พระเอกของเรานะคะทำการซ่อมสะดุ้งนะคะ ใช้เชือกเอ็นเข้าไปมัดนะคะ เข้าไปยุ้มค่ะ ยุ้มภาษาอีสานก็คือเอามัดรวมกันนะคะ ก็ใช้เวลาในการซ่อมอยู่แป๊บหนึ่งค่ะ เพราะรูมันค่อนข้างกว้างนะคะ เป็นปลาชะโดที่ชนเมื่อวานนี้ค่ะ ชนแล้วทำให้สะดุ้งเราขาดนะคะ นี่ค่ะ นั่งบนเรือสังกะสีนะคะ แล้วก็ทำการซ่อมสะดุ้งไปด้วยค่ะ เราไม่สามารถจะพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆได้นะคะ เพราะว่าเราทำการยกไม้ไว้อยู่เนาะ คือถ้าไปดูก็จะไม่มีคนยกไม้ค่ะ นี่นะคะ สองจุดที่เราซ่อมเนาะ ก็ถึงว่าค่ะ เวลายกไปทำไมเห็นปลาแล้วปลามันไม่มีที่สะดุ้งนะคะ ก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะ ก็คือสะดุ้งเรามันขาดนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ พระเอกของเราก็ได้ซ่อมให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาสะดุ้งลงไปใหม่นะคะ ยกขึ้นมาทีนี้ โอ้ my god มันมีปลาจริงๆด้วยค่ะ มันไม่ขาดแล้ว เยี่ยมมากเลยค่ะ พระเอกของเราทำงานได้ดีมาก อย่างนี้ต้องตบรางวัลแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะ